สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวไอเทมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่เพิ่งเปิดให้ใช้กันเปิดให้เล่นกันใน patch 4.1.0 นะครับ มาเรามาดูกันเลยนะครับว่าไอเทมนี้จะให้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์ยังไงนะครับผม ไอเทมนี้นะครับจะอยู่ในโหมดอุปกรณ์สนับสนุนนะครับ จะอยู่ล่างสุดเลยชื่อว่า Sand Scepter นะครับ หรือว่าคทาทรายนั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ 2,565 ทองนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยจะได้รับสถานะติดตัวคือ 5 Strength 5 AGI 25 INT นะครับผม แล้วก็เมื่อเรา มันจะเป็นการกดใช้นะครับเป็นการเปิดใช้งาน ใช้ในระยะ 700 หน่วย ค่าใช้ mana 60 cooldown 20 วินะครับผม เมื่อใช้กับเพื่อนร่วมทีมหรือตนเองจะเป็นการลบ debuff ถ้าใช้ใส่ศัตรูจะเป็นการลบ buff และตรึงให้อยู่กับที่เป็นเวลา 2 วิทำให้ศัตรูถูกเปิดเผยและมองเห็นนะครับผมในช่วงเวลานั้นๆนะครับ เช่นศัตรูหลบป่าหรือว่าศัตรู wind walk อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ หลบป่านี่ชัวร์แต่ wind walk ไม่ชัวร์นะครับ เช่นศัตรูหลบป่าหรือ wind walk หรือ dark map เรากดใช้ใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นศัตรูเป็นเวลา 2 วินาทีนะครับผม โอเคครับผม ราคาของมันก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะฮะกับคุณสมบัติของมันอุปกรณ์ในการผสมของมันก็จะมีตัวนี้ครับผม นี่เลย แล้วก็ตัวนี้ 1,500 แล้วก็ตัวนี้ครับผม 600 เป็นใบของมันนะครับ ปึ้ง ผสมออกมาเป็นคทาทรายนะครับ วิธีใช้ของมันก็คือคลิกใส่เพื่อนหรือใส่ศัตรูนะครับ ประมาณนี้หรือใส่ตนเองนะครับ ก็จะเกิดเป็นเขาเรียกอะไรเป็นทรายปลาทรายใส่ตัวเองนะฮะอย่างนี้ โอเค เรามาดูนะครับว่าวิธีใช้ของมันเป็นยังไง ผมจะเริ่มที่ใส่ตนเองหรือใส่เพื่อนก่อนนะครับผม กรณี debuff ก็อยากยกตัวอย่างเช่นสถานะ แมลงของแมสเลนนะครับ อย่างนี้เลย เราจะสามารถลบได้ให้เพื่อนได้นะครับ นี่แมลงของแมสเลนก็จะหายไปหรือใส่ให้ตัวเอง นะครับ แมลงของตัวเองก็จะหายไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม และสถานะผิดปกติหรือ debuff หรือ buff ของศัตรูนะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูนะครับ เช่นการบินกรอบสีเขียวนะครับ การบินนี่เลย เราก็สามารถให้เพื่อนแล้วก็ เราสามารถใช้ใส่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูบินไม่ได้ แล้วก็ตรึงศัตรูไว้เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ แล้วก็ทำให้มองเห็นศัตรูเห็นไหมครับว่าบินจะหายไปเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วยกตัวอย่างอย่าง double damage ก็สามารถลบได้เช่นกันนะครับ ดูนะฮะ ปึ้ม double damage ก็จะหายไปนะครับผม แล้วตัว haste เหมือนกัน haste ก็เหมือนกันนะฮะ ปาไป ปึ้ง haste ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างอย่าง rune หรือไม่ก็เป็นแยกล่างนะครับ แยกล่างเมื่อโดนลบไปก็จะหายเช่นเดียวกันนะครับ เอ้าแยกล่างไม่หายนะฮะ โอเค ผมผิดพลาดเอง จริงๆมันน่าจะหายนะครับ มันเป็นลบ debuff เนาะ อาจจะไม่รู้นะ อาจจะผิดอะไรประการใดขออภัยด้วย โอเค ก็คือลบล่างปลอมไม่หายนะครับ โอเค ประมาณนี้ ถือว่าได้รู้กันเนาะร่างปลอมไม่หายนะครับโอเคแล้วข้อดีของมันก็คือเราสามารถตรึงศัตรูได้ครับแล้วก็ทำให้มองเห็นศัตรูแล้วก็ลบ buff แล้วก็ลบ debuff นะครับผมก็คือลบ buff ให้ที่โดนให้เพื่อนแล้วก็ลบ buff ศัตรูอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าข้อดีของมันเป็นอย่างนี้นะครับและข้อเสียของมันล่ะคืออะไรข้อเสียของมันนะครับคือมันเหมาะกับสาย INT อย่างเดียวนะครับแต่ว่า Strength กับ AGI ไม่เหมาะนะครับเหมาะกับเป็น support อ่ะเพราะว่าแล้วแต่ไปปรับปรุงกันเอาแต่ส่วนตัวผมว่าเหมาะกับเป็น support นะครับอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่สำคัญที่ว่ามันสามารถหลบหลีกได้ครับมันสามารถหลบหลีกได้ถ้าเกิดว่า เรา มือไวพออะไรประมาณนี้นะครับเช่นผมไปเดินมาอย่างนี้ปุ๊บตัวนี้จะใช้ใส่ผมผมก็มือไวพอปั๊บผมก็หลบหลีกทันนะครับผมอันนี้คือข้อเสียที่ผมมองเห็นนะใครมีข้อเสียอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมีการรีวิวไอเทมใหม่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสำหรับไอเทมคทาทรายก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายจิกแล้ว thank you for watching ครับอย่าลืมนะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะครับโชคดีครับ
ビサビルシアベイサタスイッチンタマボイガナプリサンマンティックアヌイユティスラエイタタボイゴアンラカイバセンコバスコナイエサライバンサリビリヒップププタプトゥアップピップキリアンネ。